ตำรวจกลุ่มหนึ่งเจอกันแล้วยังไง ไปดู
ผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร พื้นดอนเค็งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสน กับตอนตั้งจุดตรวจค้นจุดหนึ่งนะครับ ก็มีชายต้องสงสัยเข้ามา
ตำรวจกำลังตั้งจุดตรวจครับชายคนนี้ก็เดินผ่านมาด้วยท่าทางมีพิรุธครับ
เฮ้ย
เชิญเลยจ้าเดินทางเข้ามาแล้วเข้ามาด้านในนะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยดูมีพิรุธดิไปเอามาดิไปเอาตัวมาดิ ไปเรียกมาเลย
เอาเลยเอาเลยเรียกมา
เชิญเลยจ้าเดินทางมาแล้วนะครับมาลงทะเบียนมาทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวสักพัก
เรียกมา
นะครับทางบริษัท
มีพิรุธเลยเนี่ย
เป็นไง อืมอืมยังไงเราจะไปไหนเนี่ยอืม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 ไอ้ทำไมพูดไม่ชัดเป็นต่างด้าวปะเนี่ย
อะไร นั่นน่ะสิถ้าไม่ใช่ต่างด้าวจะมีพิรุธอย่างนี้ได้ไงต่างด้าวแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยอื้ออื้ออื้อเงี้ย
ว่าไง ไปพูดไม่ชัดอ่ะเป็นต่างด้าวไหนค้นตัวดิ
ค้นเลยครับค้นเลย ยังไงยังไง เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
บัตรต่างด้าวใช่ไหม
ไม่ใช่บัตรประชาชนคนไทยนี่แหละ
เอาตกลงเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวเนี่ย
เอ้า เออตกลงเป็นคนไทยหรือต่างด้าวเนี่ยมีบัตรประชาชนด้วยมึนแล้วนะเนี่ย
โอ้โห โอ้แต่มีบัตรประชาชนไทยแสดงว่าเป็นคนไทยอะไรวะส่วนมากมีแต่คนต่างด้าวปลอมเป็นคนไทย นี่เป็นคนไทยปลอมเป็นคนต่างด้าวตกลงเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวร้องเพลงชาติดิ
เออ อ่ะอ่ะลอง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงฮะ
ปากมันเหมือนอมอะไรไว้อะ
เฮ้ยอมอะไรคายออกมา คายเลยคายคายดิ
พิรุธพิรุธ
คาย
โอ้โอ้โห
ยาบ้าเต็มปากเลย
ยาบ้าเต็มเลยที่แท้มันเป็นคนไทยแต่มันอมยาบ้าอยู่เลยพูดไม่ชัดไงก็เลยโมเมว่าเป็นต่างด้าวโอ้โหไอ้นี่เอาอะไรคิดว่าเป็นต่างด้าวแล้วมันจะรอดวะเนี่ย
โอ้ย ไทยนี่รักสงบแต่
ชัดเลยทีนี้ชัดเลย
ต้องร้องแล้วโอ้โห ทำเป็นพูดไม่ชัดปายาบ้าเต็มปากเนี่ยโอ้โห
ก็ไทยนี่รักสงบแต่ต้องร้องแล้ว
ต่างด้าวต่างด้าว ไม่ต้องร้องแล้ว
ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้คิดได้ไงอมยาบ้าแล้วพูดไม่ได้เลยโมเมว่าเป็นต่างด้าวแล้วคิดว่าจะรอดโอ้ยทำไปได้
ตาย
โอ้ยทำไมได้
ยาบ้าเต็มปากเลย
โอ้โถทำไมถึงไปได้
โอ้ย
เอาส่วนไหนที่ทำลงไป
ลงต้องร้องแล้ว โอ้ทำเป็นพูดไม่ชัด
ติดอกติดใจ
ปายาบ้าเต็มปากเนี่ย
ทำไม่ได้ยังไง
ต่างด้าวต่างด้าว
ก็พบอาการพูดไม่ค่อยชัด แกก็บอกว่าเป็นต่างด้าวนะครับพูดก็ไม่ค่อยชัดแล้วก็ ภาพไปตามนั้น ปากเหมือนมีอะไรสักอย่างก็เลยพูดไม่ชัดนะครับก็เลยตรวจค้นไปตรวจค้นมาเพื่ออะไรครับพูดคืออักก็ไม่ค่อยชัดลองอ้าปากสิทำไมพูดไม่ชัดปรากฏว่าข้างใน ก็มีพบ ยาบ้านะครับ สิ่งเสพติดก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
อย่าว่าแต่พูดไม่ชัดเลย หายใจก็ขัด จริงไหมพ่อต่างด้าว
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียรพื้นดอนเค็งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องอมยาบ้าไว้ในปาก